ขบวนรถที่จอดเทียบในชานที่ 1 รางที่ 1 นะครับ สถานีรถไฟอุบลราชธานี เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลราง ที่ 22 นะครับ ซึ่งจะออกจากสถานีรถไฟอุบลราชธานีเวลา 14:50 น.ครับ ถึงปลายทางกรุงเทพ
ที่ออกจากที่เวลา 4:50 น.ออกจากสถานีอุบลราชธานีนะคะ
เวลา 22:55 น. ครับ
ขบวนเครื่องที่ออกจากสถานีอุบลราชธานีทำการเคลื่อนย้ายส่งผู้โดยสารที่สถานี กันทรารมย์ที่เกิดเหตุอุทุมพรพิสัยเป็นสถานีถัดไปค่ะ ขบวนรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปยังสถานีการเดินทาง ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
อีกขบวนครับเป็นขบวนรถดีเซลรางธรรมดาท้องถิ่นนะครับ เป็นขบวนรถที่ 422 ซึ่งจะออกจากสถานีรถไฟอุบล เวลา 15:15 น.ครับ ถึงปลายทางลำชีครับปลายทางลำชีถึง 18:15 น.ครับ ครับผมต้องขออภัยครับขออนุญาต บุคคลที่อยู่ในคลิปนะครับ ที่ติดในคลิปผมขอบคุณครับ ทั้งสองขบวนครับขบวนที่ 22 และขบวน 422 ด้วยครับขอบคุณครับ